สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาผัดกระเพราตับกันค่ะ วันนี้ใช้ตับไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างดับคาวไก่กันนะคะ ด้วยการใช้แป้งมันค่ะ นี่ค่ะ แม่สามีต่ายเขาใช้แป้งมันนะคะ ในเวลาล้างดับคาวพวกเครื่องในเกลือป่นนะคะ ผสมลงไปเลย นิดนึง ก็ ขยำคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนะคะ ต่ายล้างสัก2น้ำนะจ๊ะ ตับไก่นะคะ แล้วก็เอามาหั่นเลยค่ะ ต่ายจะใช้สัก150กรัมนะคะ ครึ่งหนึ่ง ที่เหลือก็ เก็บไว้ กระเทียมค่ะ นี่นะคะ ต่ายใช้ทั้งกระเทียมไทย กระเทียมจีนเลยนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ ต่ายใส่สัก5เม็ด แล้วก็แล้วแต่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ต่ายจะผัดแบบแซ่บๆกิน พริกขี้หนูค่ะ ต่ายใส่10เม็ดเลยนะคะ กระเทียมก็สัก2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอมเลย ตับไก่นะคะ ต่ายแบ่งมาใช้ค่ะ ต่ายใช้แค่150กรัม เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ต่ายใส่1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ สัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสนะคะ ถ้าใครชอบแบบใส่น้ำตาลนะคะ ก็ใส่น้ำตาลสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ใส่ถั่วฝักยาวนิดนึงนะคะ ใบกะเพราค่ะ1กำมือ น้ำเปล่าขลุกขลิกนะคะ ก็น้ำเปล่าสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะกะเพราตับไก่ง่ายๆบ้านๆค่ะ